สวัสดีนั่นเราเองนะครับ อยู่กับผมนะฮะ BBCH นั่นเอง และตอนนี้อ่าผมก็อยู่ในเกม ARK นะ ARK Survival Evolved Evolved นั่นเอง <laughs> ผมก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟของอะไรเว้ย เซิร์ฟไหนไม่รู้อะ แต่มันคือคือแบบว่า เออนะ ช่างมัน เอออย่าพูด อย่าพูดมาก นี่ฮะ ที่ผมเอ่อหายไป นะฮะเป็น คือหายไปเกือบเกือบอาทิตย์มั้งนี่แหละฮะมา มานี่แหละครับมาฟาร์มของนะ ซึ่งเซิร์ฟที่ผมเล่นประจำ เข้าไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร หรือว่าเขาปิดก็ไม่รู้ อันนี้เราจะเป็นอัพเป็นอ่า movement speed ก่อนนะฮะ ได้สามเลเวลเลย คือเซิร์ฟผมผมคาดว่าน่าจะเป็นเซิร์ฟของไทยมั้งอันเนี้ยนะ น่าจะเป็นเซิร์ฟของไทย เพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยฮะมันจะชอบคูณนะ ชอบคูณนู่นคูณนี่คูณนู่นคูณนี่ คือคูณค่า taming อะไรเงี้ยหรือไม่ก็เก็บของเนี่ยฮะ มันจะคูณเนี่ยเห็นไหมดูดิ มันจะได้ดูดิ ดูเวลผมดิ คือขึ้นเร็วมากอ่ะ เออ คือขึ้นเร็วมาก ก็เดี๋ยวเล่นแบบนี้แก้เบื่ออะไรประมาณนี้ เดี๋ยว อันนี้ยังไม่จริงจังนะอันนี้แบบ simple simple นะ simple simple นะ โอเค อืม ก็เดินเลย นะอึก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 เนี่ย level up อีกแล้ว มึงอัพอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห ดูได้แทสเลย ได้ฟาง ฟางเยอะมาก ฟาง stone อ่ะ มันไปเทียบกันตรงนี้เลยว่ามันคูณเท่าไหร่นะฮะ หินปกติจะได้หนึ่งก้อน ถ้าเก็บ นี่เก็บ <laughs> ได้สิบ ได้สิบ ได้สิบก้อน เย็ดแค่ นะครับ ช่างแม่ง โอเค เดี๋ยวครับ pickaxe ก่อนเลยนะ ครับไปเลยครับไปเลย ตอนนี้ผมเกิดอยู่แถวไหนเอ่ย คือถ้าเล่นของต่างประเทศเนี่ยฮะ อ่า ตรงคำว่ามีเนี่ย มันจะไม่เห็นนะ ไอเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ คือมันเล่นยากมาก มันเหมือนกับเล่นแบบ single player แต่มีคนมาช่วยอะไรประมาณนี้ นั่นเอง นะครับ จะทำสิ่งเจ๊ทำไมเล่า ทำไม ทำไม ก็ได้แค่วิ่งหนี โดโด อ่ะ อย่า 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 อาจจะดูเคืองเคืองตานะโอ้โห อ่ะ อาจจะดูเคืองเคืองตาหน่อยนะ เนื่องจากภาพมันก็ได้เท่านี้แหละ คือ frame rate ผมก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ก็ปรับภาพได้แค่เท่านี้ เนี่ย medium low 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 high นี่ก็ low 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 แดกสเปคชิบหาย ขนาด จี ที เอ กูยังพอเล่นได้ นะ มาเจอนี้ก็จึ้งเลยฮะ แบบมันโดนไม้หน้าสามฟาดพวกเขาให้ อืม เดี๋ยวกูไปทางไหนเนี่ย หันหน้าไปทางนี้ โอเค ผมจะไปสร้างบ้านแถวแถวเออ นะ ตรงร่องอ่ะ นี่นี่นี่ นี่เห็นตรงขึ้นจากมีไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินไปหน่อยนะ จะเห็นร่องนี้ช่องแคบมาเลย คือเซิร์ฟของต่างประเทศนะฮะที่ผมเล่นอ่ะ ผมไปสร้างบ้านแถวๆนั้นแหละ คือไม่ใช่ผมหรอก คือเพื่อนผมนะ แล้วผมก็ไปอาศัยมันอยู่ ทำไดโนเสาร์มันตายหลายตัวด้วย <laughs> กูขอโทษ นานี้ก็เดินไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวก็ตัดมาในระหว่างตอนที่ไปถึงแล้วนั่นเอง จุ๊บๆ สัตว์ นี่ครับผมจะมาเลือกเกิดอยู่ North Zone ทู นั่นเอง ซึ่งมันก็จะเกิดใกล้ๆแถวๆนี้นะฮะ ก็ตามที่ผมอยากสร้างบ้านนั่นเอง โอเค ไป Whisper Random Location <laughs> มึงจะกัดแตะทิ้ง เห็นเหมือนผมหรือเปล่า อ๋อ โอเค นี่นะสถานที่ที่คุ้นเคยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย บ้า ใกล้นี่หว่า หรือเปล่า เออ ใกล้จริงด้วย เดี๋ยว เกะกะว่ะ อ่า ซึ่งเกาะอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เหมือนจะเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเลย Is the dinosaur อืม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 อุ้ย เออ เออ แล้วไปเล่นเซิร์ฟต่างประเทศนะ บอกเลย แรกชิบหาย อืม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 นี่เวลอัพ เอลอัพ อัพ อัพ โอ้ย โอ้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 นะครับผม นะ ใครอยากเอ่อเห็นผม cast ตอนแบบว่าเอ่อยังไงล่ะ ภาพสวยๆ favorite งามๆ งดงาม นะ กด subscribe กันด้วยนะคะผม <laughs> คือกดให้ด้วยนะ โอ้ย เหนื่อย คือกดให้หน่อย จะได้เอ่อมาดูคลิปกันเยอะๆ กดไลค์ กดแชร์นะ แล้วก็กด subscribe จะได้มา อ่า จะได้มี มี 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 มีกำลังใจและมีแรงใจ มีตังในการไปซื้อกาจอ คือตาม โอ้โห นั่นพี่ชาละวันชุมเพจระเข้แสนดีอยู่ในคำทาลานี่เสียงหล่อเลย บ้านเหรอ โอเคนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟต่างประเทศที่ผมเล่นนะฮะ แถวนี้จะเป็นบ้านคนหมดเลยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นั่นแหละ ตามนั้นครับ ตรงนี้นะฮะ เอ้ย ซึ่งต่างประเทศนี่ผมเห็นแต่แม่งเขามาปักเสากันอะปึกปึกปึกปักเสากัน แล้วก็ไม่ยอมสร้างบ้านนะ คือมาปักเสาไม่ให้คนอื่นสร้างอะไรประมาณเนี้ย โหแบบเออน่าเกลียด เออไม่นะ นายน่าเกลียดมากเลย นี่ นี่คือที่ที่ผมเล็งไว้ ในเซิร์ฟนั้นผมไม่มีโอกาสได้ไปสร้าง เพราะว่าเขาเอาไป โอ้เจ็ดจ้าจ้า เพราะว่าเขาเอาไป ทีนี้ผมขอแล้วกัน อ่า ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า เหมือนผมจะลืม อยู่แถวไหนเนี่ย แถว อาจจะ เอ้ย เฮ้ย ไม่นะดิวโล ไม่นะแรปเตอร์ เฮ้ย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 บันโต้ช่วยพ่อด้วย อืม อืม อยู่ไหนแล้ววะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องขึ้นที่สูงครับ เพราะว่ามันจะได้ดูง่ายนะ ซึ่งที่สูงก็อยู่ตรงไหนไม่รู้ ใกล้แล้ว นี่ไง แล้วเราลงไปก็จะได้แล้วครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะครับ อุตส่าห์อัพ stamina มา นั่นเอง เนอะ นี่ โอเค โอเค บ่มีไผ่มาสร้างเสร็จกูละสวรรค์ อ่า ทีนี้นะฮะ ตรงนี้ผมก็จะสร้างเป็นประตู ประตู ประตู ประตูปิดแม่มเลย เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวไปเคลียร์ก็ปุ๊บจะจะจะเยอะเยอะเยอะเฮ้ยใจเยอะเยอะ โอ้ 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 ไม่นะ อืม เดี๋ยวลงไปตรงนี้ค่อยๆสไลด์ไป ตัวข้างล่างตัวอะไรวะ ข้างล่าง อ๋อ เป็นแค่หิน เหมือนเสียงดิวโลเลย กับคอมปี้ด้วย เย็ดเค ไม่เอา นะฮะ แล้วก็เราก็แหลนแหลนแหลนไปเรื่อยๆนะ แหลน <laughs> ทุเรศ เฮ้ย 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 ทำไมต้องกู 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 อืม สวัสดีครับ อ่า ไม่ทราบว่า what the ฟาบีเวอร์ใช่ไหมน่ะ เฮ้ย ARK มีบีเวอร์เหรอ เฮ้ย ARK มีบีเวอร์เหรอ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห บิว ไม่ใช่ตัวเดียวด้วย โอ้ มันทำอะไรได้วะ มันกินเนื้อหรือกินพืชเนี่ย ชิบหายแล้ว อืม เอาเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆ เดี๋ยวค่อยๆ สร้างบ้านไปเรื่อยๆนะฮะ อาศัยกับเขาอยู่ไปเรื่อย โอ้โหแทส เยอะไปไหมอุ้ยทำไมแบกได้เยอะจังอ๋อลืมไปของกูมีแค่นี้ นะครับผมก็จะอัพเป็น movement speed นะครับเป็นส่วนใหญ่โอ๊ยอย่าเพิ่งปวดขา เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งก่อน โอเคขอบคุณ น่าจะเอาเป็น movement speed มากกว่านะครับนี่ฮะอาวุธทีเด็ดของผมเลยนะในเซิร์ฟนั้นเก็บหินเก็บหินยิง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  ตายห่ากันหมด อ๋อ อืม <laughs> ไอ้เหี้ยกูอุ้ยไล่อัพไม่ทันเลย นะ ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะครับเป็น <laughs> ไฟเบอร์นะซึ่งเก็บไม่ยากเก็บจากตรงนี้ได้ไหมเอ้ยได้ด้วย เอาเสียงใครมากินน้ำใกล้ๆบ้าเหรอ คือก็ถ้าผมจะ cast นะผมน่าจะ cast เซิร์ฟนี้แหละมันง่าย <laughs> หรือไม่ก็เอาแบบว่าเป็นเป็นเป็นยู่อยู่จะจะจะตกใจอีกแล้ว อืม อืมไฟเบอร์สองร้อยนะ อ่าก่อนอื่นนะจะทำเป็นฐานฐานบ้านก่อนโอเค ครับได้สามอันอู้เต่าสวัสดีครับพี่เต่า สวัสดีน้องนี่ <laughs> เฮ้ย rare flower คือแม่งแค่มายืนเก็บอย่างนี้ก็ได้แหละ flower ไม่เอาดิวโลไม่เอาดิวโล ไม่เอาเราเพื่อนกันนายจำได้ไหม บีเวอร์ปิรันย่าพ่อมึงเอ้ย บ้าเหรอไม่พูดคำหยาบนะไม่เอา เดี๋ยวนะฮะผมจะไปสร้างอยู่บนหินนั่นดีกว่านะ เวลาลงมา เนี่ยนั่นโอเค เอาครับ ฉากอดิวโลครับเปิดก่อนได้เปรีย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 บจะใจใหญ่ใครบอกเปิดก่อนได้เปรียบไอ้บ้า กูเห็นได้เสียเปรียบโอ้โห ตัวเดียวกูว่าไม่ไหวแล้วมึงเอามาสองตัวเลยเลย เดี๋ยวนะครับ ผมต้องนี่ก่อนเลยครับผมเฮ้ย น่ากลัว พี่ไทยท็อปพี่ไทยท็อปครับเนี่ยเรียกเรียกเท่ๆพี่ไทยท็อป พี่ไทยท็อปเจอกับมันหน่อยได้โปรครับ ผมไม่สามารถสู้มันได้ นั่นเอง ไม่เอานะไม่ตุยตุดแล้วนะนั่นว่าแล้วมาสองสามสองสองสองตัวนั่นเอง นะซึ่งมึงไม่จบใช่ไหมไม่จบโอ้ shit man <laughs> ตากู อาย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 เลื่อนรถเรื่อยๆเลยเย็ดแค่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดิวโลกูขอละกูกูชอบทำเลแถวเนี้ยนะให้กูสร้างบ้านแถวนี้เถอะเดี๋ยวกูเลี้ยงมึงอย่างดีเลย ขอร้อง รู้งี้น่าจะไปอัพเอ่อนั่นมาอุ้ยมันหาย เฮ้ย ดิวโลมึงน่ารักมาก เอ่อผมจะอัพเป็นนี่แล้วนะ เป็น damage แทนนะมา melee damage นั่นเอง เอาแบบเอาเอาแบบเน้นต่อยให้แม่งสลบเร็วๆอ่ะเออ แล้วก็จะเอาเลือดให้มันถึกๆหน่อย ซึ่งมันเวลไวอยู่แล้วอ่ะโอเค ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะในเซิร์ฟ นะก็ เหมือนแบบว่าไม่คูณจนเกินไป ผม ก่อนหน้านั้นมาผมแวบไปเห็นอ่า เซิร์ฟที่คูณห้าสิบอะฮะ โคตรพ่อโคตรแม่คูณเลยอันนั้น คือแบบดิวโลไม่เอาไม่เล่นดิวโลดิวโลกูยังวิ่งไม่ได้ดิวโล ดิวโล เฮ้ยมึงมึงยิงกูดิแน่จริงมึงยิงกูเจ๊เจ๊เจ๊เฮ้ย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 มึงตีกับเต่าอ้าขอบคุณครับผมเป็นดวงของกูเป็นดวงของกูไม่เอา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 โอ้เช็ด คุย น่าสงสาร เอานะครับ ไม่ยอมถ้ายังไม่ได้บ้านไม่เลิก บอกเลยอุ้ยอุ้ยสั่นสั่นสั่น อ้าวใกล้ๆนี่หว่า ใช่ปะ ไม่ใช่แล้วไอ้กล้องไม่ใช่แล้วอุ้ย เอส เค เราสร้างบ้านตรงนี้ด้วยฮะ สวัสดีครับ จ้าเอ๋ บ้านใครไม่รู้ เปิดเป้ากล่องล็อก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 หมดเลย นี่ครับล็อกล็อกหมดเลยนะเข้าบ้านเขาไม่ได้นั่นเองเฮ้ยมีบ้านเล็กๆด้วยนะ เอ่อล็อก อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปนะเดี๋ยวตัดกลับมา แทนแทนแล้วตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงแล้วนะครับ <laughs> แล้วผมก็ลงจากหน้าผาโดยที่ไม่เอา หมดแล้วเหรอเบอร์รี่หมดแล้วเหรอ แล้วโดยที่ไม่ได้ดูตาบัตตาเรือเลยแล้วก็ เวลได้อัพ ไปด้วยนะฮะ เออตอนนี้ก็เวลสิบเก้าแล้วนั่นเองซึ่งผมก็จะเวลสิบเก้าในเซิร์ฟนั่นนะฮะเลือดตาแทบกระเด็นครับผม นะยากมาก บอกเลย เสียงใครเดินอีกเนี่ย ไม่เอาดิวโล่แล้วนะกลัว งี้ ไป โอเคนี่เป็น airdrop ของเลเวลยี่สิบห้าเอ้ยอุ้ยสามสิบห้าเหรอสีม่วงเหรอ นึกว่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินคือยี่สิบห้าเออสีน้ำเงินยี่สิบห้าสีเขียวสิบห้าแล้วก็อู้เราขึ้นมาเอง นี่ฮะเราขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยแหล่งอุดมสมบูรณ์อ๋อเพตาโลดาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ทำให้ผมตกใจสิครับเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือ นะ โอเคอ่าเราจะคับเป็นนี่ก่อนจะไว้นี่ก่อนซึ่งศพของผมอยู่ประมาณตรงนู้นไม่กล้าไปเอาเพราะ เดี๋ยวตายนั่นเอง นะครับผมก็จะหาเก็บแทสเก็บอ่าอะไรแถวๆนี้แหละ เออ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 เสียงมึงได้แม่งแบบ เนี่ย เวลอัพอีกแล้ว สุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วก็เวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะ เงียบเงียบ ดูดิไฟเบอร์แป๊บเดียวสามสิบห้าเลยอ่ะ ซึ่งผม craft ได้แล้ว craft ได้สามอันอ่ะสามอันก่อนก็ได้ โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่จ้า แน่ <laughs> ไอ้บ้า อืม ยัดที่มาลีเดี๋ยวแล้วก็เวลยี่สิบสองแล้วนะครับ อืม อย่างนี้ได้ปะ งับ อืมค่อนข้างจะสวย ขาดอะไร อ่าขาดวูดนะครับผม ขาดวูดครับลูกพี่ เราไม่มีไม้เลย โอเคได้ลูกน้อง กูคุยกับใครเนี่ย อุ้ยใครตด แถวนี้ อ่าเดี๋ยวครับนี่เพื่อเอาฝิ่นนะฮะเราก็จะได้มาเอาขวานเราก็จะได้ไม้เยอะกว่าเดิม นั่นเอง นะจุบุจุบุ เดี๋ยวก่อนอื่น โจะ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 ไอ้สัส <laughs> ขุดไม่ได้อ่ะหินก้อนนี้ขุดได้ครับจึกจึกจึกโอ้เวลอัพเลยแล้วก็ได้ metal เลยนะครับผม metal สองแล้วสามแล้วนะครับซึ่งยังไม่จบไม่สิ้นสักที นะ flint ก็จะได้ครบร้อยแล้ว metal ได้ห้า โอ้โหเย็ดเค กูจะ flint แค่อันเดียวไม่ใช่เหรอ flint เออ แบบติดปาก <laughs> นี่เหี้ยอะไรครับครับอะไรอ่าแล้วตอนนี้นะก็เราก็ได้ขวานมาแล้วขวานขวาน ขวานฟ้าหน้าดำเฉาะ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 โอ้โห ได้ไม้ทีเจ็ดสิบเจ็ด อ่า อ่า หาอะไรอ่ะอ่าคือ thatch ดีกว่า ซึ่ง thatch เนี่ยฮะมันเอ้ย ซึ่งมัน มันหาได้จากการที่เนี่ยฮะมันเอาตามระบบความจริงนะคือแบบ ถ้าเราขวานไปสับเนี่ยเราก็จะได้เป็นชิ้นไม้ใช่ไหมแล้วเราจะได้ไม้แตกอะน้อยแต่ถ้าเราเนี้ยไปนั่นอะ เนี่ยเนี่ย เราจะได้แทสเยอะเราจะได้ไม้แตกเยอะเพราะว่า ยังไงครับอ่าไอตัวเนี้ยมันแหลมมันไม่คม มันแหลมแต่มันไม่คมคือมันเอาไว้สำหรับขุดเจาะแล้วทีเนี้ยอ่าอย่างเช่นเอาอันเนี้ยไปขุดไม้ในโลกจริงเนี่ยในในชีวิตจริงของเราอ่ะ มันก็แตกเนี่ยฮะมันมันมันไม่เป็นชิ้นไม้มันไม่คมอะไรประมาณนี้อ่า โอเค อ่าสัก ประมาณนี้ เฮ้ยทำอะไรเยอะแยะไว้กล้อง โอ้ it's amazing อ่าอ่า <laughs> อืมเออแล้วก็ลืมนะฮะอาวุธคู่ใจของผมอย่างที่บอกไปมันคือ slingshot นั่นเองซึ่งเราต้องการหนังหนึ่งชิ้น นะฮะ อ่า เมลีนะฮะบวกบวกไปครับบวกบวกไปเยอะๆร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคิดดูเอา นะครับ ไอ้พลซอขอโทษ เย่ จะหนีไปไหน มาเป็นของผมซะ อุตะ นี่เรียบร้อย <laughs> เด็ดแค่เอ้าอะไรอะไรอะไร อุ้ยอุ้ยแมงปอ โอเคอุ้ย อุ้ยเวแล้ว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 ไม่เอาไม่เอาไม่อยากไม่อยากตายอีกเอ้า shit ในที่สุดผมก็ฆ่ามันสำเร็จนะครับคือไอตัวแมงปอมันมาอีกแล้ว คือกูจะตายแล้วนะ ไอสัตว์